มาเด้อ มาเด้อ พ่อบ่ได้อยู่แล้ว ได้มื้อนี้ เพิ่นฮู้แล้วว่าสิค่อยๆ ใจเย็น
กับส้มตัวนี้เนาะ ปลาแดกตอน
โอ้ย กวดก่อนบาดนี้เนาะ
คนตักกิน
อย่าหมอกเด้อ
เนาะ แม่
ไปปัดใส่ดูไร มือกล้องนี่ เบิ่ง บ่ได้ล้างซ้ำพี่น้องเอ้ย ปัดก่อนบาดนี้
น้อยพี่น้องเอ้ย
ปัดก่อน อ่ะ ขออนุญาตพี่น้องเอ้ย ใช้ไม้กวาดนี่แหละปัดเฮ็ดแนวใดซะเนาะ กราบสบายดีและสวัสดีเนาะ พ่อแม่พี่น้องกันเบิดสู่คู่สู่คนเด้อพี่น้องเนาะ ไป บัดนี้พี่น้องเอ้ย ปัดกวาดจังซี่กะไล่เวลาแล้วบัดนี้พี่น้องเนาะ จะเอาเครื่องของขึ้นมาเรียงไว้นี่แหละ บ่เสียงกับพี่น้องเอ้ย มีอยู่หลายเติบอยู่พี่น้องเอ้ย แรกๆก็จะเป็น
หลักๆ หลักๆ แม่นแดก
หลักๆ เนาะ
ๆ โดย
บ่แม่นแดกๆ บ่เอาหลักๆ
บ่
ได้ก็ได้ซะเนาะ หลักๆ ก็สิมีอันน่ะข้าวของเนาะ เป็นนมหรือว่าเป็นพวกน้ำต่างๆ พี่น้องเอ้ย ที่ทางบ่เสียงได้ไปฮับเอาอยู่บ้านเวินคูนเนาะ เป็นข้าวของของทางพ่อสิทธิ์พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็จะได้เดินทางขึ้นไปทางเหนือ ไปนำแจกจ่ายให้ทางพี่น้อง ให้เพิ่นก่อนบัดนี้พี่น้องเนาะ ให้เพิ่นได้อยู่ได้กินพี่น้องเอ้ย ถือว่านานถึงแล้วได้พี่น้องเอ้ย ทางผู้ใหญ่เพิ่นก็อยากฮับอยากชมเนาะ ต้องขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อที่นานช้าพี่น้องเอ้ย แล้วก็ทั้งสองมาก็เป็นข้าวของเครื่อง เป็นอีกครอบครัวหนึ่งเนาะ เป็นเขาทางอาโกยพี่น้องเอ้ย ทางพี่นันเนาะ เพิ่นฝากมากับ โอ้ จำนวนนี่ก็มีแต่กล่องบักใหญ่ๆ พี่น้องเอ้ย บ่เชียงยังบ่ทันได้แกะอยู่เนาะ แต่ว่าก็ดูแลไว้ดีอยู่พี่น้องเอ้ย มีแต่ว่าไปลุ้นไปฮับไปชมเบิ่งนำกัน ทางครอบครัวอาโกยให้เพิ่นแกะเบิ่งนำกันเลยนะพี่น้อง ว่าจะมีหยังแน่ ถือว่าจัดหนักจัดเต็มอยู่ดอกพี่น้องเอ้ยเนาะ ทางครอบครัวอาโกย ทางพี่นันเพิ่นสุดช่วยมาพี่น้องเอ้ย จังใดก็ติดตามรับชมเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ย เดินทางก็ทางลุงก็ออกไปก่อนแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ ทางบ่จัน เดี๋ยวบ่เชียงปัดกวาดก่อนพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวจะเอาเครื่องมา หากนมาแต่ตลาดพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปซื้ออันนี้ให้ทางอาโกย นี่พี่น้องเอ้ย อ่ะ พี่น้องเอ้ยเนาะ นี่แหละ บ้าตัว ติดมือไว้ระบาด <laughs> ช่างว่าแท้นี่เนาะ ดมมึงนะ
หอมเด้
เป็นปลาเล็กพี่น้อยเนาะเป็นปลาเล็กตอน แล้วกับปลาเล็กธรรมดา ปลาเล็กตอนนี่คือตอนใหญ่ๆเดี๋ยวไปเอาไปล่างหรือว่าปิ้งใส่ ใบตองกล้วยหอมๆพี่น้อยจ้ำข้าวเหนียวหนึ่งมาใหม่ๆจ้ำ คุยป้าโตเนาะ
หอมแห้งเนาะ
หอมแห้งทาง พี่เพิ่นฝากทางหมู่เชียงมา ซื้อไปฝากให้ทางครอบครัวอาโกยแล้วก็มักพริกห้าวน้ำพี่น้อย1 โลเนาะ
โดย
นี่แหละ
โลละ80,000เนาะ
โลละ 80,000 กีบพี่น้อย ประมาณอยู่100 กว่าบาทนี่แหละเนาะ ถุงมักใหญ่อันนี้กะพี่น้อย
อืม
เอาไปฝากเราแล้วก็ตามมา สิใช้กระปุกนี่เด้บาทนี่พี่น้อย เดี๋ยวเอาไปล้างก่อนเนาะ เอาไปล้างก่อนแล้วจังมาใส่พี่น้อยแล้วก็ มัดจุกแล้วก็จะได้เอาขึ้นรถบาทนี้ ดูเนาะอ่ะก่อนอื่นเดี๋ยวอัน เอากล้องขึ้นรถก่อนเนาะ
โดย
กล้องขึ้นรถแล้วจังสุดท้ายจังว่าเอาแก๊บปลาแดกนี่ใส่กระปุกนี่พี่น้องเอ้ย
หอมต้วนต้วนหอมเลยพี่น้องเอ้ย
หอมแห้งเนาะ
แม่นแกงใส่หน่อไม้ใช่ไหมพี่น้องเอ้ยแกงหน่อไม้
บาด
กินกับมะขามเนาะ
โดย เอาเสื้อผ้าเสื้อผ้าหน้าแพร่ข่อยยังบ่ได้เก็บไปอีกเนาะ
เฮ็ดได้ซะ
ท้า
เฮ็ดจั่งใดก่อนละบัดนี้สิเอาเก็บเสื้อผ้าหรือว่าสิเก็บกล่องขึ้นรถก่อนละบัด
เสียว จังว่าแทบบาทนี่พี่น้อย เอากล้องขึ้นก่อนก็ได้เนาะ
โดย
เอากล้องขึ้นแล้วจังเก็บเสื้อผ้าแล้วก็มาตบท้าย ปลาร้าหอมๆน้ำกันพี่น้อย หอมพี่น้องเอ้ย
ไปล้างมือก่อนเด้ออย่ามาลูบหัว
เปิดจีว่าขึ้
เดี๋ยวจะว่ามินช่างเออ
นไปรถเนี่ยแมงวันตอมเลยเนาะ
มันมาตามแม่
ไล่ที่ใดก็บอกเนาะ
มันมาตาม
ทางลูกสาวก็บ่อยู่จ้าคนพี่น้องเอ้ย
หาเล่นนะพ่อ
ไป อยู่น้ำสาวเนาะแล้วก็นี่ก็ไปโรงเรียนทางอีเบลกะ ไปบ้านนี้พี่น้องเอ้ย มาเอาเครื่องคอง พี่ละเอื้อนก็ยังหกในเด้อพี่น้องเอ้ย โอ้ย
เพื่อนบ่มีฝ้านะ
เฮือนฟ้าเดี๋ยวมันขี่นกขี่กระจาบเต็มอยู่พี่น้องเอ้ย
ปวดชุมือก็ยังหก
โอ้ขี่เกวียนขี่กับหยังโอ้หลายอย่างเนาะ อ่ะนี่แหละกล่องแรกมีชื่อเนาะไป อยากมืดในบ่
ใส่หน้าต่าง
อ่ะเดี๋ยววางไว้นี่ก่อน จังเอาขึ้นไปพุ่นพี่น้อย มีซ้ำนี่แหละพี่น้องเอ้ยเครื่องของเนาะบ่ได้เพราะว่า บ่ได้มีหยังเพิ่มเติมหยังมีแต่ซ้ำนี่ อ่ะนี่แหละ อันนี้เป็นของทางพี่นั่น3กล่อง ปึ๊บไป ปึ๊บ เขาดีอย่างดีพุ่นได้พี่น้องเอ้ยนี่ บ่แม่นธรรมดาเด้อ มาบาดนี้
โย่
<laughs> ฮะเนาะ
ขนมนี่ก็ยังเหลืออยู่
อันนี้
ชุดหลอดสายตาลูกสาวกันได้นึง
เป็นปากกา
เลย
ประมาณอยู่3 หรือ 40เนาะเดี๋ยวเอาไปแจกทางน้องๆเพิ่น
เลย
ไปเบิ่งน้ำกันพี่น้องเอ้ย
ไป ลูกขนมขนมของเพิ่นได้ดูไปเพิ่นอยู่ไสเพิ่น เพิ่นอยู่ไสแม่เพิ่นน่ะ
ทางอีเบลบ่
แม่ เพิ่นอยู่ไส
อย่างเนาะฉัน
ต้องเสือผ่าเด้ ไปรถเนาะ
โอ้โห
มีเงินอยู่
โอ้ย พอหนักเติบได้นี่เนาะมาที่ได้ย่างก่อนจ้ะพี่น้องเอ้ย
เรื่องมาเรื่อง
โอ้ยยับหมอกไม่อ้วน
ว่าแต่แมงวันได้ค่ะคนนี่หมาคือกันมา
ยับหมอกก่อน อันนี้ โอ้เป็นน้ำนี่เนาะ
น้ำบ่ มีโดบ่
ดีโลวะ ฮันนี่บูทบ่สันซื้อ ฮะ สิมีอยู่2แก๊ส หน่อย ยังใช่ โอ้นี่ก็มีคือกันอันนี้เนาะ
โน
โอ้ อ๋อมีอยู่4แก๊สพี่น้องเอ้ย ขนม2เนาะ นี่ มันยังใช่ตัวนี้ ฮึบ ไป น้ำส้มห้อยๆเวลาร้อนๆเกี่ยวเข่าอ๋อในการเลยดีโลพี่น้องเอ้ย
เอาทำได้ เย็นกับบ่แซ่บกันได้
ดีโลนี่
แม่นบ่
แม่น
เป็นกะทิ
ดีโลเนาะ แต่ว่าบ่แม่นสีนี่ จิวรี่เนาะบ่แม่นนี่พี่น้อง ลืมไปโทษหลาย ตัวนี้ มันแม่นหยังใช่ตัวนี้ เนาะเดี๋ยวไปรุ่นน้ำกันพุ่นแล้ว เอาแบบนี้ช้าพี่น้องเลย หนึ่งสอง อ๋อนี่แหละพี่น้องเนาะ เสื้อผ้าหน้าแพรนี่ครับ
มาดู จะฝากมาแค่จะสามีกันเนาะ
ไปเพื่อลงมาพี่
มันจะสอนมือกล่องก่อน
เป็นนี่ได้
แดนกลับไปกลับมาอยู่
เอาธรรมดาได้บ่เนาะ
เป็นมือกล่องนี่สุดๆได้ไหมพี่น้อง
เป็นมือกล้องเด้อ ข้อยสิบอก เป็นมือกล้องนี่ รายละเอียดนี่หลายเด้ ตามหลักๆ นะ ต้องใจเย็นๆ พี่น้องเอ้ย แต่ว่าเฮาคือฮู้กันแหละครับ บางเทื่อก็ฟ้าว ลงต้วยไป เอาแบบธรรมชาติเกินนะ
พ่อแม่พี่น้องเพิ่นสิได้ตา
แม่น ไปเนาะ
ตาลงโทษ
เนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งก่อน มันคืออิหยังอันนี้เนาะ เบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ย ก็พี่น้อง เอ้า กล่องหยัง มีแต่ว่าโจมขึ้นรถโจมขึ้น คือบ่แกะให้เบิ่งแน่
คือบ่จักแท้ติ
แม่นกล่องอิหยังสิว่าอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
ว่าเสียงมาตั้งไว้แต่หึงยัง
มีแต่ว่าตั้งเนาะ เอาเบิ่งนำกันเลยพี่น้องเอ้ย
ว้าว โอ้
โอ้
สตรอเบอรี่
แดงคักแท้อีกเนาะ
แม่น
โอ้ เป็นน้ำสมุนไพรอีกชนิดหนึ่งเด้นี่เนาะ น้ำเป็นน้ำผลไม้พี่น้องเอ้ย โอเคเนาะ บาดนี้ปิดไปก่อน อ่ะ ใช้บาดนี้ ตัวนี้ มา มาม่านี่เดี๋ยวไปเชียงเสียงเขาไว้ข้างในพุ้นแหละ ขนมนะ กล้องนี่บ่ได้เอาไปเด้อ มันเบิดเลยนี่ อ่ะ โอ้
ตัดจ้ะ
กินกับข้าวเนาะ แซ่บเด้นี่
แล้วข้างนอกขนม ถั่วตัดเนาะ
ถั่วตัด ขนมถั่วตัด ไป เดี๋ยวเอาอันนี้เข้ามาข้างในพี่ก่อน โอ้
เสียไปแล้วให้ไว้ลูกสาวใครบอก
มา อึ๊บ เสื้อผ้าบาดนี้ จังแม่นหยังอยู่นี่ก็เนาะ
เสื้อผ้า คือเพิ่นเอามาแล้วก็บ่ได้เบิ่งเลยนะ
บ่ได้เบิ่งนะเพราะว่า
บ่เบิ่ง
มีแต่ว่ารอรุ่น
แม่น
บัดเฮาไปแจกพุ่นละจังว่ากัน
คือว่าของที่เพิ่นฝากมาให้ผู้อื่นนี่เฮาสิบ่เบิ่งเลย
เพราะว่าเฮาไปแจกเลยเฮาสิบ่เบิ่งเลยได้
แม่น ของเฮาเฮาสิแกะเอาสินะ
แต่ว่าดูแลได้อยู่หั่นพวกมดพวกหยังหั่นแหละ
แม่น อย่าหมดทุก
มันขึ้นมุดเจาะ
เลยบ่ค่อยฮู้ว่ามีหยังมีหยังเลย ทางลูกทางเต้าเลยก็ห้ามเด็ดขาด <laughs> ของเพิ่น ลูกสาวจนบ่นเนาะที่ทำไหน
ไปเนาะ
เดี๋ยวเอ้ย มาไหมลูก หมูมาปะไปไหน ตอนนี้โง่ได้สิ
อึ๊บ
มาเลยแม่เอ้ย
มาพี่น้องมาเลี้ยงก่อนบัดนี้
สิไปซ้ายค่ะ
มาเด้อมาเด้อพ่อบ่ได้อยู่แล้วได้มื้อนี้ คุณฮู้แล้วว่าสิขึ้นไปนี่
บ่ ยังบ่ฮู้
นะ เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยเบิดซ้ำนี้ เนาะเข่าได้ซะเนาะ
แม่นไปเอาเขาเลย
อ่ะเดี๋ยวจังไปเอาก็ได้ซะพี่น้องเอ้ย ป้าเหือสัตว์ได้เติบบัดนี้อ่ะมีแต่ว่า เอาปลาแหลกก่อนบัดนี้ใส่ถุงนี่ก่อนเนาะนี่ทั้งแม่น้องเปียว จัดการพี่น้องเอ้ยช่วยกัน
คือ แม่น้องเปลวแต่
ฮ้อนแฮง พี่น้องเอ้ย ฮะบัดนี้พี่น้องเอ้ยกินหอมห้วยห้วยมาได้ป้าทู โพดแล้วอันนี้เนาะ ร่างเรียบร้อยกระปุกเนาะ ผู้ทั้งนั้นก็ยืนนั่งเฝ้าอยู่
ขี้ดมหมดเลย ตอนไหนแฮะ
เดี๋ยวใจเย็นๆ
ฮะ
เดี๋ยวขอจะจับมันนี่ใส่อ่ะ เยี่ยม
ตอนไหนแล้วพี่น้องเอ้ย
ปอทุ
ปลาอยู่เอง
โอ้ เดี๋ยวค่อยๆค่อยๆค่อยๆตอนใหญ่พอดีนี่หนู
จ้ะ
เดี๋ยวเอาขึ้นก่อน
ที่ไหนบัตร
เอามือคอยยิกลงอยู่
ตอนนี้ดอก ป้า
ค่อยๆค่อยๆเราหมักตอนใหญ่เนาะอันนี้แหละ ตอนเดียวพี่น้องเอ้ยบอกที่ชื่อ
ตอนใหญ่ดีเนาะสมมามักตอนใหญ่ก็ดี ให้ตอนบักใหญ่
เอาสองปุ๊กเลยป่ะ
สองปรุงเลยนะมันคนละแบบอะ
อ๋อคนละอย่างเนาะ
แม่ อันนี้ปลาตอนใหญ่2 โลให้พี่น้องเลย
ตัวนี้ตกเนาะมันเปื้อนพี่น้องไอ้บ่เอาดิยะ
แม่น
เอาเดี๋ยวอันเอาออกไปก่อน เรียบร้อยบัดนี้เนาะ ปิดบัดนี้ ปิดแล้วก็สิเอาน้ำมาล้างอีกรอบนึงแล้วใส่ถุงเนาะ
แม่น ใส่ถุงมัดไว้ ไปเป็นวันกาคือว่าหูได้แท้
ป๊ากินนี่แมงวันบ่ได้มี
แม่น
ยังนี่ผู้ เป็นร้อยเลย
คือกินเนาะ
โอ
จักแท้
้ ถือว่าเป็นชนิดหนึ่งนะที่เรียกร้องให้ทางแมงวันนี่มาถึกกับรักเนาะ
แม่น
มันห้องนี่ บ่ที่ถึกกับรักแล้วบาดนี่
นะคนคือกันเนาะ
คนนี่ก็คือกันแล้วพี่น้องเอ้ยอยู่ไปนานๆนี่ก็คือสิเป็นวินได้บาดนี่
บ่แม่นไปเห็นมักคามรถ คิดเห็ดปลาแดกได้กระปุกได้เนาะ
<laughs> ห่วยบ่แน่เด้
แต่นี่สิมีกระปูนำเด้อพ่อน้องเจ๊
เฮ้
มีกระปูนำได้เลย
มีกระปูนำบ่ตัวนี้
แม่นกินกับเมี่ยงกับหยังแซ่บ้
โอ เอาเดี๋ยวค่อยจับให้อ่ะ
แกงละหมอกละไม้
คอยเด้อ ค่อยๆ
กินกับส้มตัวนี้เนาะ
ใจเย็น
ปลาแดกตอน
เบิดตัวนี้ คุยปะ มะขาม
แม่น วันเขียว
เอ็ด
เดี๋ยวกันเด้อ
ฮะบาดนี้ค่อยตั้งให้ได้
โอเค โอ้
เรียบร้อยเนาะ เอาบาดนี้ ปิดฝาไว้เดี๋ยวไปล้างน้ำแล้วก็มัด ให้มันน้ำเสด็จแล้วก็ใส่ถุง แน่นอยู่บ่
แม่นอยู่
ไป ล้างน้ำก่อนบาดนี้พี่น้องเอ้ยโอ้ มาต่อกัน
ได้ถุงนึงเนาะ
เรียบร้อยบาดนี้ ใส่ถุงเดียวรถไปยัง
ดมเลยละ ถุงไงมีบ่
เอาถุงแดงเนี่ย ใส่ถุงเดียวคู่ก็ได้รถลงบ้านเดียวอยู่ อ๋อ เนาะ นะมาพริกนี่ก็ มัดใช้น้ำกันรถ เอามาไว้ท้ายนี่ก็ได้ เจนี่
เนาะ
โอเค ไปบัดนี้ ถือว่าเรียบร้อยเนาะ
โดย
เอาพี่น้องเอ้ย เสียงเก็บสื่อผ้าก่อนบัดนี้
โดย จะเอาไปให้ใครอ่ะ เอาปีไปให้ จะเอาให้ใครสับลูก
เร็ว สบายดีลูก
สวัสดีป้าลุง
พ่อบ่อยู่เด้อมื้อนี้เด้อ
พ่อจะไปใช้อีกสิ ถามพ่อดู
ฮะ อันนี้ พอบ่ได้อยู่ได้คืนนี้อย่าถามหาเด้อ พอไปเฮ็ดเวียกเด้อลูกเด้อ
หาพ่อ
ฮะ
โทรหาพ่อ
เราจะโทรหาเด้อ เราจะโทรหาพ่อเด้อ อันนึงดีๆนั่งดีๆ อานมเนี่ย อานม สองคืนพุ่นเด้อ ถามหาเด้อ
นอนแต่กับอีโฟชิมา
ฮะ
ที่นี่โฟชิมา
เออเปียวบ่อยู่ครับหากเพิ่นฮู้อยู่ดอกเนาะผู้ใหญ่ ตัวนี้เพิ่นสิมักถาม หาด้วย ไปเด้อเด้อพอไปเด้อได้ ไปเวียกก่อนเด้อ ฮะมาหอมนะ ไปบาดนี้ มาเด้อ ไปเชียงเก็บเสื้อก่อนบาดนี้พี่น้อย เสื้อกัด มีอยู่ สองชุดก็พอแหละเนาะ สุดพี่น้อย
เฮ็ดกินแห้งเนาะ ติดมือ
อ่ะ
ร้านไม่ปนกัน
หึ
เพื่อนให้
ปลาร้าบ่
หน้ามันคือกัน
จึ๊บ
สรุปแบบไปกันแต่คน สาม
สามหรือสี่นี่แหละพี่น้องเอ้ย เพิ่นท่านแจ้งมาอีกอยู่ ว่าต่างคนก็ไปตลาดก่อนพาครอบครัวไปตลาดนาลี
ซื้อแนวอย่างมาไว้เนาะ
มาไว้ได้พี่น้องเอ้ย ถึงมาไว้กินตลาดมันก็ไกลจากบ้านนี่ก็ ประมาณ20 ลักพู้นเนาะ อ่ะง่ายดีบ้านนี้เรียบร้อยประมาณซ้ำนี้พี่น้องเอ้ย เนาะ มีแต่ว่าก็สุดท้ายนี่ก็ ขอเงินเติมน้ำมันหน่อยเด้อ
เอา ตัวสิไปเลยเหรอ
โอ้
หัวได้หรือเปล่า
<laughs> ขอเงินเติมน้ำมันหน่อยได้พี่น้องเอ้ยเดินทางไกลซับเนาะ ไปบัดนี้ก็เดี๋ยวไปเชียงชอกเข้า ตลาดอีกอยู่จะไปซื้อข้าวอีกอยู่เนาะไปให้ทางครอบครัวอาโกย สิไว้ในนี่แหละพี่น้องเอ้ยเอาไปซื้ออีกอยู่จังเดินทางต่อนะพี่น้องเอ้ยแล้วก็ แต่ว่าเพื่อสิฮอดทางเซโปนก็คือเก่าคือเดิมประมาณค่ำมืดพุ่นแหละเพราะว่าบ่เชียงสิออกไปแล้วก็ คอยเลาะไปอัปเดตเบิ่งแต่ละเคส อาจจะมีทั้งน้องตอง แล้วก็ทั้งอันน่ะ น้องพาเฮานำพี่น้องเอ้ยเนาะเป็นสองเคสทางเป็นทางผ่านพอดีทางพลานพุ่นแหละ ค่ำมืดกับพุ่นแหละแต่ว่าทางสาวลำเพ็ญแม่ลูกเดียวนี่ก็ FC ก็กินฮอดออนไลน์อยู่ได้เนาะแต่ว่าห่างเหินนานเลย
แม่ แล้วก็ตากอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเบิดเลยเนาะ
เบิ่งน้ำกัน เนาะก็เบิ่งน้ำกันพี่น้องเอ้ยถ้าว่ามันบ่ค่ำบ่มืดก็สิเข้าแวะเยี่ยมยาม แล้วก็จังจะเดินทางต่ออีกนะเบิ่งน้ำกันเพราะว่ามันบวกกับถนนทางเข้าไปบ้านแล้วก็มันไกลแน่จักหน่อย เนาะ ไปจังว่ากันบัดนี้พี่น้องเอ้ยบ่เสียง ปิดท้ายรถก่อน เนาะไปพี่น้องเอ้ยพร้อมเดินทางน้ำกันบัดนี้สำหรับคลิปนี้พี่น้องเนาะก็ต้องขอบบุญขอบคุณทางผู้ใหญ่ใจบุญเนาะหรือว่าทางFC เฮานำพี่น้องเอ้ยที่ให้การสนับสนุนและเข้ามารับมาชมเนาะเป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้องเนาะ จังไดก็ขอให้อยู่ดีมีแฮงสุขกายสบายใจกันเบิดสุขุสุคนพี่น้องเอ้ย ไปมาพบมาเจอกันในคลิปหน้า อีกต่อไปพี่น้องเนาะไปก่อนพี่น้องเอ้ยสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC กันเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเนาะ บ๊ายบายพี่น้องเอ้ย